นางสาวนงเยาว์ ทับเที่ยง บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ประวัติ นางสาวนงเยาว์ ทับเที่ยง เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2504 สถานที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 120 ถนนบ้านหนองยวน ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง การศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเทศบาล 4 วัดมัชฌิมภูมิ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง จบปริญญาตรีวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์ จากวิทยาลัยครูสงขลา ประวัติการรับราชการ เริ่มปฏิบัติราชการตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุด 2 เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2534 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าบอน ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดพัทลุง วันที่ 1 กรกฎาคม 2536 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุด 3 วันที่ 25 พฤษภาคม 2541 ตำแหน่งบรรณารักษ์ 3 วันที่ 1 กรกฎาคม 2541 ตำแหน่งบรรณารักษ์ 4 วันที่ 1 ตุลาคม 2542 ตำแหน่งบรรณารักษ์ 5 ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2547 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการ ตำแหน่งบรรณารักษ์ 6 ว ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดตรัง วันที่ 14 มิถุนายน 2547 ตำแหน่งบรรณารักษ์ 7 ว ณ ห้องสมุดประชาชนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดตรัง วันที่ 1 เมษายน 2553 ปฏิบัติราชการตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันที่ 31 สิงหาคม 2554 ปฏิบัติราชการในตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง มาจนถึงปัจจุบัน
ครูนงเยาว์ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ซึ่งเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชอบของผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ซึ่งโดยบุคลิกลักษณะก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบถือว่าสูงมาก ในการทำงานตรงนี้ ก็ชาวกันตัง ผมในฐานะชาวกันตังคนหนึ่งนะก็รู้สึกเสียดาย ในการที่ท่านได้เกษียณอายุราชการที่ในวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้ ก็แต่ในโดยวิธีทางราชการก็ถือว่าเป็น ความสำเร็จในการทำงานของคุณนงเยาว์ในการทำงานราชการด้วยดีตลอดมาและในโอกาสที่เกษียณอายุราชการนี้ก็ขอให้คุณนงเยาว์ได้มีความสุขมีกับการใช้ชีวิต ให้มีชีวิตอย่างมีความสุขยืนยาวตลอดไป
ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง คราวนึกถึงเธอ
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่ไม่พ้นความผูกพัน เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ จึงได้อยู่ในใจชาวกันตัง
ยังคงจำเรื่องราว เธอและฉัน ไม่เคยลืม ยังมีคำภาวนา จากใจฉัน ให้เธออยู่เสมอ ยังคงคิดถึงเสมอยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง เรานึกถึงเธอ แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งแด่ใครคนนั้นที่ทำให้จำ ก็สุขใจ